ตัวแรง
รถผมเองแหละ
เย็ด อยู่ไหนแล้วตอนนี้
ตลาดคนเดิน ทุกวันเสาร์ผมก็ไม่รู้เนาะ แต่คนเยอะดีดูครับตกแต่งสวยแมงกะเบื้อเต็มเลย
ไม่กระเบื้อง
ตัวตั้งตัวตีมาแล้วไปเถอะ
เดินเดินเดิน ไอ้บรรยากาศคนเดินเยอะดีนะ มาซื้ออะไรครับ
พี่พี่พี่
จักจัก
ไปเหยาะในเพลงหน่อยพี่ไปเหยาะในเพลงหน่อย โอ้
แนวกินก็เยอะเป็นพิเศษ
อะไรนะพี่แนวกินเหรอพี่
ไประวัง แนวกิน
ผมมากินของหวาน
และชอบกินของอะไร
ของเธอเพราะว่ามันบริจาคเงินเด้
อ๋อ <laughs> ไอ้ก็ซื้อแล้วเรากิน
เออ
ปากหน่อยจักคำครับ
บ่มีสิเว้าครับ บ่มีด้วยหมู่เฮ็ดเฮ็ดงานตึมผัดมันรักมือหนีมือโอ้
นอนแล้วมัน อ๋อ โอ้กับข้าวเยอะอะ มีทั้งของหวานของคำของคำ มีทั้งของหวานของข้าว
พี่ตั้งใจอันเรื่องแมงกะเบือถึง
ได้เผื่อยัง
อืม หกโมงเหรอต้นส้มมอสอโอเค
มาไกลได้
ไก่ใส่วะไก่
<laughs>
หนวดมังกร
ดีเนาะเลนกว้างไอ้เหี้ยถ่ายเห็นหมดเลยเดี๋ยว ไกลอยู่นะ
กูอยากรู้
เอาไหม
ลิ้น ลิ้นวัว
เฮ้ยใดๆคือมันไกลจริงนะ
ไก่ของคุณ ผม
ไกลไม่พอร้อนด้วยตอนนี้เอาอยู่โซนของกินมันมานี่
เนี่ย
มันมีหลายโซนใช่ไหม
รัก
จากหมดเลย
เพิ่งเคยมา
<laughs> ครับอะไร เราหาข้อมูลมาแค่ว่าเออมันอยู่ตรงนี้แค่นั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> มาแล้ว
เกือบ
เกือบ อยู่มุมสูงสูง
นวด
ฮะ
นวด
หน่วยอะไร
นี่
อะไร
โอ้
เท่าไหร่วะนะ
นวดก็จะมีแฮง
อันนี้โซนเสื้อผ้าละไม่มีของกินละเร็วเร็วเร็ว เหลืออะไรวะ เอาบ่ๆลองนะ เวียนเวียน ซื้อด้วยกัน จบละภาษา ได้แล้ว ได้เส้นไปกิน เสร็จแล้ว
พี่เขาเขาเขาเล่นเหมือนน้องน้องเล่นเหมือนกัน
อยากเข้ามาบรรยากาศ
ฮะ
น่าจะเบิร์ดซ้ำนี่
ครับไปใช่แล้วนะ
แต่เดี๋ยวมีมองไปบ่ล่ะ
วะ ที่เขาบอกว่าไปนี่
หมดแล้วตลาด ชื่อตลาดอะไรครับ ไม่รู้ อ๋อ ไอ้เหี้ยเกือบละ เกือบ เกือบได้